เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้เฮียมาอัปเดตร้านฮอตช็อป มาอีกแล้วครับผมอัปเดตโมจีนดีกว่าสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
อ่ะ วันนี้มีอะไรใหม่ๆบ้างช่วงนี้
ก็มีน้องปีเถาะปีกระต่าย
นี่มาถึงมีของใหม่ครับ
น้องปีเถาะ
น้องปีเถาะสีชมพูเลย
สีชมพูหวานหวาน
นี่ตัวนี้คือค่ายนี่อะไรนะ MS General
MS General
นี่โอ้โห
นี่เปิดให้ดู นี่มีวาดมาให้ด้วยนะ
มาแบบจับๆเลย
แล้วก็ถือพัดใสๆ
นี่ นี่ อ๋อ
ทอง
สีทอง
แล้วก็มีผม
มีผมโอ้อันนี้สีชมพูมาเต็มเต็มเหนียวนะ
มาหวานหวานแนวหวานหวาน
อันนี้ของใหม่เลยออกใหม่นะ
อันนี้จะสวยตรงนี้นะครับ
อันไหนฮะ
สวยตรงนี้แน่การ์ด
นี่มีการ์ดด้วยเห็นไหม
สวยตรงการ์ด
เท่จังเลยนะอันนี้ออกมาใหม่นี่มีหน้าวาดมาให้
<laughs> มีหน้า วาดให้เลย
4หน้าแล้วก็ติด decal เพิ่มอีก2นะมีมา6หน้าแล้วมีผมนะ decal น้ำแปะที่หน้าอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็
ครับ มีขอน้ำด้วย
เท่าไหร่เฮีย
อันนี้อยู่1,500ครับ
1,500โอ้โห
น้องปีกระต่ายปีเถาะ
ปีเถาะ
ข้างในมีให้2ตัว
2ตัวเลยเหรอ
มี2ตัว
อ๋อนี่นี่นี่ นี่
นี่มีใส่เกาะสีดำแล้วก็ สีชมพูแล้วมันจะถือพินด้วยนะตัวนี้ ดีดพินดีดพิน
นี่ สำหรับคนที่ชอบ สาวๆนะ
ใช่
MS General
แล้วก็มีหลุดมา
มีหลุดอะไรคือหลุด
หลุด
นี่เฮ้ยอันนี้มันไม่มีขายแล้วนะ
Copy X ใช่แต่ว่าตัวนี้หลุดเป็นล็อตหนึ่งนะ
ล็อตหนึ่ง
ล็อตหนึ่งมันจะมี
ตัวศูนย์อัน่
นี มีเข็มกัด
นี้อ๋อนี่มีของแถมให้
เป็นเหล็ก
นี่
แล้วตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟก
เอฟเฟกต์มาให้
ที่เป็นกล่อง
มีไฟนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
นี่มาให้มาเป็นแบบนี้
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
นี่ นี่แบบนี้เท่เท่
เป็นอย่างนี้ มีไฟให้
รู้สึกว่ามันเป็นแม่เหล็กเปิดปิดให้ใช่ป่ะ
ตัวนี้ไม่แน่ใจนะ
ถ้าจำไม่ผิดนะคือมีอยู่
เดี๋ยวผมดูก่อน นี่มันเป็นอย่างนี้
นี่เนี่ยนี่
เหมือนมอเตอร์
เหมือนมอเตอร์มีไฟตามจุดนะ
ตามจุดเลยแล้วมีฐานให้
โอเค เท่ๆอันนี้เท่าไหร่เฮีย
แล้วก็ อันนี้ก็อยู่2,000ถ้วน
อันนี้ 2,000 ถ้วนผมเคยประกอบไปแล้วล่ะสวยสวยเลย
ใช่ ใช่ใช่ที่มันออกพร้อมกับซีโร่อ่ะ
เบอร์แรกมันเป็นสีแดงเบอร์1ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นซีโร่
นี่อันนี้งานลิขสิทธิ์นะ
งาน e-model ใช่ไหม
e-model Eastern Model
แล้ว
ใครอันนี้เหลือเยอะไหมเนี่ย
ก็มีประมาณ 7-8 กล่อง
เฮ้ยแต่คือมันหาไม่ได้จริงๆ
7-8 กล่อง
ถ้าใครอยากได้ก็มาเนี่ยจัดท่าสวยๆมีโครงในด้วย
มันมีโครงด้วยนะตอนนี้มีโครงด้วย
คือจริงๆซื้อไปถ้าใครชอบทำสีเนี่ยไปทำสีเพิ่มโคตรสวยเลย
ไปทำเพิ่มสวยใช่
เพราะมันมีไฟจัดท่าได้นะ
แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งมาใหม่
มีอะไรใหม่ครับ อ๋อ Eastern Model Iron Man นี่
มันเป็น War Machine นะ
War Machine นะครับผม
เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันเป็นออกด้านมั้ง
นี่ ใช่มันเป็นด้าน แต่คือว่าของดีอยู่แล้ว
ตัวนี้ของ
ก็คือว่าถ้าเกิดงาน e-model นี่คือแบบว่า ไปประกอบเสร็จแล้วคือมันแล้วแต่ตัวไงตัวไหนถ้ามันด้านมันก็ด้าน
ค่ายเดียวกับ อุลตร้าแมน
ถ้าไหนมันเงามันก็เงา หรือถ้าเกิดมันเป็นสี metallic มาแล้ว มันก็จะทำมาเลย นะ สวย นี่ พูอ่ะนี่เอ้ยมันเป็นสีแต่คือว่าสีของมันเนี่ย
มันจะออก
มันจะมี layer ของมันนะ มีทั้ง เงาและด้านนะ นี่ดูสีเงินดิ เงินจ้าบเลย
แล้วม่วงก็เงาเงานะม่วงก็ทำให้
นะ มี action base มาให้
อันนี้ก็ไล่นะไล่
เฮ้ย เอฟเฟกต์ทำดีนะ
ไล่มีดำด้วย
มีดำด้วยนะครับผม นี่ สีของมันโค้งนะ
นี่
แล้วก็ข้อดีของมันคือ นี่ ข้อต่อเป็น die-cast
มีข้อต่อไดแคส
แล้วก็มีจุดที่ไฟที่หน้าอกที่มือ
ใช่แล้วก็เป็นแท่ง
นะครับ เปิดปิดไฟ นะ เป็นแท่งแม่เหล็ก แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะ
เหล็ก
แล้วก็มีจุดตำแหน่งไง ไม่ให้เห็นดวงไฟ
อ่า ใช่
ที่ตาที่หน้าแล้วก็จุดต่างๆนะ มี action base ตัวเนี้ยสวยนะ
ใช่
นี่ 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 สวยไหมสวยไหม โคตรเท่ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์มาให้ด้วยนะวะ
2,700
2,700
ครับ
จัดไปเลย ถ้าใครสนใจก็มาลองดู
<laughs>
แล้วมีหลายๆตาอย่างนะ เนี่ย อย่างเงี้ยพวกน้องๆ พวกผู้หญิง
ได้
ไอรอนแมนนี่เฮียมีหลายตัวนะ
มีเยอะอยู่
มีเยอะ มีเยอะนะ
เยอะลายอยู่เดี๋ยวมันจะมี Mark 85มาเติมหน่อยนึง ที่ว่าไม่ได้ทำสีเป็นตัวแรกของมันเลยอะ
85ก็สวยนะ อ๋อ เป็นสีธรรมดาใช่ไหม
Mark สีธรรมดา เป็นสีปกติ
เซนเซย่ามีอะไรเพิ่มไหม
เซนเซย่ามีนะมีเป็นปู
เป็นปู นะ มาอัปเดตกันครับ ร้านโมจีน ปู
เป็นทอง 24K
โอ้ย
ทองล้วนๆ
ทองล้วนๆ นี่
ครับ
อัปเดตกัน
ทองล้วนๆ
นี่ทองเหลืองเลยนะ ทองเหลืองเลยนะ แบบนี้
เป็นปู
แล้วก็มีตัวมาให้มีผ้านะ คือสวยนะ ก็ลองดูว่าชอบ
พอดี
อันนี้ออกเท่าไหร่ฮะ
ออกตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ตัวที่ 9แล้วนะ
ตัวที่9ใช่ป่ะ ราคาเท่าไหร่ฮะ
ใช่ อันนี้ 1,200 ครับ
1,200ครับ ก็มาลองดูร้านฮอตช็อปนะ
ลองดูครับ
เฮ้ย เมทัลบิวหรือว่าอันนี้นี่อันนี้เขาอะไรนะ
วิง
วิงนะ
เป็นวิง
โอ้โห เป็นสีมุกเลยนะ เห็นนะ
ใช่
เท่ๆเลยนะ มาลองดูครับผม พวก
มีอีกตัวหนึ่งเป็น high grade
high grade ใช่ไหมนี่อะไรเนี่ย
เป็น perfect
Perfect Strike Gundam
เป็น perfect
อ๋อราคาเป็นไงฮะ
ลองดูงาน250ครับ
250 โอ้โหเบาๆ
เบาๆเอาไป ทำเล่นๆทำสีเพิ่ม
แต่สีนี่
แต่ว่ามันเป็น perfect
นี่ดูดิ
นี่มีปืนมีดาบ
นี่ Perfect Strike เลยฮะ
ใช่
โอ้ยจับ
นั้นก็พอไปได้พอไปได้
250 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห10กว่าแผงเลยมึงไง
เนี่ยเป็น perfect ตัวนี้เลย
นะ นี่ นี่นี่
มีแพ็คหลัง
250 บาทนะ
<laughs>
มาดูขำๆนะครับผมขอบคุณเฮียมากเลยใครอยากได้มานะอยู่ตรงชั้น2นะติดกับแม็ก
ครับ ครับผม ชั้นสองติดแม็ก แล้วก็มีมังกรเอ้าเป็งเหลือ
มังกรเหลือใช่ไหมอันนี้เป็นตัว ที่
ปกติครับสีปกติใช่
สีปกติใช่ไหม
ไม่ได้ coating
ไม่ได้ coating แต่นี่ก็
เอา ไปเล่นได้
เอาไปเล่นได้เอาไปเล่นได้นะอ่ะโอเคมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะ
ครับ
มีก็มาเลือกดูกันแล้วกันขอบคุณเฮียมากครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ของเพียบเนี่ยดาเตะนี่ก็เหลือนะครับผมรถนี่ก็มีนะถ้ามาดูฝั่ง
ก็เฮลบอยก็เหลืออยู่ตัวนึง
เนี่ยก็อดซิลล่าเนี่ย180 บาทเฮ้ยมีน้องผู้หญิงนี่เห็นไหม เนี่ยเฮลบอยก็มีเหลือตัวหนึ่งฮะ
นี่ก็มาหลงมาอีกตัว
แต่สวยผมเห็นแล้วสวยนะเนี่ย
สวยมีลูกกระสุน
น้องผู้หญิงอะไร
แล้วก็มาหลงตัวนี้ตัวนึง
นี่อันนี้ตัวหนึ่งนะถ้าใครชอบมาลองดูกันนะครับผมชั้น2นะ Hot Shop นะตรงแม็กนะไปคลิปนี้ไม่มีอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ไปคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ